ครับ ตอนนี้ก็ มาดูความสวยงามของ อ่าพระใหญ่นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ออกจากตลาดอินโดจีนแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปวัดภูมโนโรมโนรมนะครับ ดูนะครับภาพ พระใหญ่สวยงามมาก พระองค์ใหญ่ครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ครับ ตอนนี้มาถึงภูมโนรมย์แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อรถสองแถวขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสองแถวลงมารับนะคะ
ครับ นี่ครับกำลังยืนรอรถอยู่นะครับ
ใครจะซื้อน้ำซื้ออาหารขึ้นไปทานข้างบนก็หาซื้อได้เลยนะคะ ข้างบนเราไม่มีร้านค้าร้านขายนะคะ
ค่ารถก็
มีแต่ร้านกาแฟโครงการหลวงร้านเดียวค่ะ
ค่ารถก็จะเป็นอ่าแล้วแต่ศรัทธานะครับ
รถสองแถวคันหนึ่งขึ้นได้สิบส่องท่านนะคะ
นี
ห้ามยืนห้ามโหน
รถ รถกำลังมาแล้วครับ รถกำลังมาแล้วครับ
เตรียมตัวเลยคุณพี่
ครับเตรียมครับ มาแล้วครับ ครับ กำลังตอนนี้ กำลังนั่งสองแถวขึ้นนะครับ สวัสดีครับมาถึง กำลังขึ้นไป ไหว้นะครับ ภูมโนรมย์ พระใหญ่นะครับโอ้โห สวยงามทีเดียวนะครับ เอาบ่าวหนึ่งเก็บ บรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงชั้นสองนะครับ บ่าวหนึ่งถึงกับหอบเลยครับ ครับความสวยงามนะครับ เพื่อเก็บความสวยงามมาฝาก เพื่อนๆนะครับ เราจะต่อขึ้นไป ถึงพระใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ไหว้ประกาศสักการะก่อนครับ สวยงามมากเลยครับ กำลัง ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับณวัดภูมโนรมย์นะครับ ครับผมข้างบนจะเป็นพระองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้ขอกราบไหว้พระขอพรก่อนนะครับ คุณแม่นานากำลังจะไปไหนครับ
แม่จะขึ้นไปไหว้พระใหญ่ข้างบนค่ะ
อ่าครับ นำทางเลยครับ
ไอ้บักบก บักบก บัก
กำลังบูรณะก่อสร้างอยู่นะครับ
ไม่ไม่รู้ค่ะ บักกอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าบักกอกไหม เออ
ครับผม
นี่ไงบักกอก
นะครับพระใหญ่นะครับ
ขึ้นไปอยู่นู่น
ขึ้นอยู่นะครับไป
ได้เดินนะ
เดินทางไปเหม็นเหมือนเดิมอ่ะ ป่ะ
พี่ตังขึ้นไปไหมลูก
นู่นไปแล้วครับ
นู่นเขา
ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปชมวิวข้างบนนะครับ ติดตามบ่าวหนึ่งมาเลยครับ ตอนนี้บ่าวเนี่ย ขึ้นมาถึงชั้น ใต้พระใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ กำลังจะขึ้นไป สู่ชั้นบนนะครับ ตอนนี้ ก็ พาชมบรรยากาศนะครับ ชั้นบนความวิวสวยงามขนาดไหนนะครับ ของวัดมโนรมย์นะครับ กำลังเดินขึ้นไป มากันนะ ขึ้นกันแค่ห้าคนนะครับ ตอนนี้ ดู เดี๋ยวบ่าวหนึ่ง จะให้ดูบรรยากาศ อ่ายังไม่ถึงชั้นบนนะครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามทีเดียวเลยครับ นี่ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับสร้างฐานดอกบัวนะครับ นะครับ ข้างในก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ว่าพระใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปชมพระใหญ่นะครับ ตามบ่าวหนึ่งมาเลยครับ อ่ะคุณแม่คุณแม่มาถึงนี่ เหนื่อยแล้วครับ โอเคครับ มาแล้วโฟกัสมา มาถึงชั้นบนครับ คุณแม่ถึงกับเหนื่อยเลยครับชั้นนี้ยังไม่สุดนะครับ มาถึงชั้นนี้ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุด ยังมีขึ้นต่ออีกครับ น่าจะชั้นต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายแล้วครับไปลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาถึง น่าจะเกือบเกือบเกือบถึงยอดแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นชั้นรอง รองยอดนะครับ แต่ว่าชั้นยอด ยอดเขา เขามีทางขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าเขาเขียนไว้นะห้ามขึ้นนะครับขอบคุณครับแล้วก็ล็อกไว้นะครับ แต่ว่าชั้นนี้ หาต้นเสาทำเสร็จหมดแล้วนะครับ สวยงามมากครับ สี เสียง เสียงกระเสานี้เสียงเบาหนึ่งนะครับ ข้างบนอาจจะลมแรงหน่อยนะครับ ความงาม สองฝากฝั่งนะครับ สปป.ลาวแล้วก็เมืองไทยเรานะครับ ความงามที่สวยสดงดงามครับ บรรยากาศ สวยงามมากมากครับ <laughs> คุณแม่ขึ้นมาถึง คุณ คุณแม่หอบเลยครับ ขนาดเบาหนึ่งยังหอบครับ สนุกนะครับคุณแม่บอกสนุก บรรยากาศสวยงามมากนะตอนนี้ก็ มาดูความสวยงามของ พระใหญ่นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับแต่ก็กระทบกับท้องฟ้าที่สวยงามนะครับ ดูชมบรรยากาศนะครับ ดูผู้คนนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปมากมายนะครับ มาชมวิวสวยอันสวยงามนะครับ คุณแม่คุณแม่ไหวแล้วครับคุณแม่สู้ต่อครับ
สู้ๆค่ะ
<laughs>
มากๆเลย
สนุกมากๆเลย
คุณ
ครับ
งามมากๆเลยข้างบนนี้
เราตัดกันมาชมวิวอันสวยงามนะครับนะครับพญานาค ตรงนั้นเรายังไม่ลงไปนะครับอันนั้นเป็นชั้นที่รถสองแถวขึ้นมาส่งเรานะครับพญานาค เดี๋ยวเรา จะลงไปชมความงามนะครับ ครับบรรยากาศ ข้างบนตอนนี้บ่าวนั้นก็ พาชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับสวยงามครับ สองฝั่งครับไทยลาวครับ โอเคตรงนี้ ข้ามแม่น้ำโขงก็เป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านเราเองครับ ตอนนี้ก็เป็นฝั่งของไทยนะครับ คือวัดมโนรมครับ ความสวยงามครับ พญานาคเราจะพาไอ้บ่าวหนึ่งจะพาขึ้นลงไปชมนะครับ ติดตามบ่าวหนึ่งมาเลยนะครับ